ตอนนี้เรามาอยู่บนสะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ ปีนะครับ เป็นเส้นที่จะไป สงขลานะครับ จากพัทลุงนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้ก็คือเป็นที่ บริเวณของทะเลสาบสงขลาด้วยนะครับ แล้วก็จะ ทางนู้นก็จะเป็น ทะเลน้อยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ นี่ฮะ ฝั่งนี้เป็นทะเลสาบสงขลานะครับ ที่เราเห็นอยู่นู้นนะครับ ก็มาเที่ยวกับพี่ๆนะครับ ที่มาแข่งเทนนิสด้วยกันนะครับ กีฬา อาวุโสแห่งชาตินะครับ ที่พัทลุงนะครับ สี่สิบสองแล้วอาวุโสแล้วนะครับสำหรับกีฬาเทนนิสนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับเป็นวันพักก็เลย ได้มาเที่ยวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แข่งต่อรอบแปดคู่สุดท้ายนะครับ รุ่นอายุ เก้าสิบ ปี นะครับ ชายคู่ เก้าสิบ ปีนะครับ เชียร์เลยนะครับ